คิดว่าการขนหินมาสร้างพีระมิดอียิปต์เป็นเรื่องง่ายใช่ไหม หินแกรนิตก้อนเดียวที่ใช้สร้างพีระมิดใหญ่แห่งกีซ่า มีน้ำหนักถึง สิบห้า ตันเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าหินก้อนเดียวหนักเท่ารถยนต์ สิบห้า คัน หรือเท่าช้างโตเต็มวัย สาม ตัวรวมกัน นักโบราณคดีค้นพบว่าชาวอียิปต์โบราณใช้เทคนิคการขนส่งที่ซับซ้อนมาก พวกเขาสร้างทางลาดจากไม้และหิน รองรับน้ำหนักมหาศาล ใช้เชือกที่ทำจากเส้นใยปาปิรัสถัก สองร้อย เส้นขึ้นไป คนงาน ยี่สิบ คนต้องร่วมมือกันลากหินก้อนเดียว การขนส่งหินหนัก สิบห้า ตัน ไปได้ระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร จากเหมืองหินแอสวาน นักวิทยาศาสตร์ใช้คอมพิวเตอร์จำลองสถานการณ์ และพบว่าต้องใช้เวลาขนส่ง สาม เดือนต่อก้อน พีระมิดใหญ่ใช้หินแกรนิตกว่า เจ็ดหมื่น ก้อน นั่นหมายความว่าต้องใช้เวลาขนส่งหินเพียงอย่างเดียวกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ปี แต่พวกเขาสร้างพีระมิดเสร็จในเวลา ยี่สิบ ปีเท่านั้น เพราะมีคนงานมากกว่า สองแสน คนทำงานพร้อมกันตลอดเวลา เทียบกับปัจจุบันเทียบเท่าการขนย้ายอาคาร สี่สิบ ชั้นทั้งหลัง ความสำเร็จนี้แสดงให้เห็นถึงความฉลาดของมนุษย์โบราณที่เราประเมินต่ำไป กดไลค์ กดติดตาม รอฟังเรื่องเล่าสนุกๆได้เลย